มาครับทุกคน นิคมลกล้าง และเบอร์สองพระโดด น่าจะแยกให้กันหรือเปล่า แล้วโดดไหน น่าจะลงค่ายฐานนะ
สวัสดีครับฟู
สวัสดีครับ เฮ้ย แล้วมีตัวมา มาตัวเดียวเหรอ มาตัวเดียวก็โดนดิ ผมมีสี่คนเลยนะเว้ย มาสี่หนึ่งหรือยังไงเนี่ย เฮ้ย แล้วทรงตึงด้วย เดี๋ยวผมลงตามเขาเลยแล้วกัน แล้วเขาได้ปืน เอ้า อุ้ย อุ้ยเชี่ย อุ้ย โอ้โห ผมพลาดจัด มันกดกระโดดเองอะดิเพื่อน มันเจ็บแล้วเนาะ ยิงมันหน่อย ยิงมันหน่อย สวยเพื่อนเบอร์หนึ่งไล่มาไล่มัน สวยต้องแบบนี้ดิเฮ้ย เออ มันโดนกับระเบิดผมไปร้อยยี่สิบแปดอะ โคตรเจ็บ โอเค แล้วเพื่อนชื่อผมแล้วว่ะ โอเคครับ แล้วผมพลาดจริงต้นเกม แล้วแถวนี้มีคนลงแล้วว่ะ มันมีคนมาฟาร์มไปก่อนแล้วว่ะ ไม่เหลือของให้ผมเลยดิ มีคนแถวนี้ว่ะ อะไรไปกดแต่กระโดดวะ แล้วไม่มีคนและก็ไม่มีของด้วย โอ้โหย จะไม่เจอเลยเหรอ อุ้ย นี่ไงเจอคนละ เอาดี วิ่งมาก็เจอเลยวะ พูดถึงก็เจอ เขาจะวิ่งขึ้นมาปะ ทุกคนว่าเขาจะวิ่งมาปะ หรือว่าเขาวิ่งไปทางนั้นวะ นั่นไง โอ้ย ตั้งไอ้วอทัน แล้วเขารู้ทิศรู้ทางด้วยไง ขนาดใส่เก็บเสียงกันเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เอาไปไหนละ เอามันตายแล้วนี่ ใครยิงมันวะ ใครยิงวะเฮ้ย อ๋อ น่าจะอยู่ในนั้นนะ แล้วเพื่อนล่วงไปแล้วหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เฮ้ย มีตัวลง บนหลังคา ข้างบ้านข้างหน้านะ เนี่ยผมดักตรงนี้แหละ นั่นไง โอ้ย อุ้ย อุ้ย เขาไม่ได้วิ่งมานะ ล่วงไปดิ ดีนะปืนรัวแรง เพื่อนก็ล่วงไปอีกแล้วว่ะ น่าจะหมดละไปก่อนแล้วกันอยู่นอกวงด้วย
ขอบคุณนะ
ไม่ค่อยเจอคนเลยว่ะขนาดเล่นแยกนะเนี่ย ไม่ค่อยเจอจริงนะ แต่ว่าเพื่อนน่าจะยิงกันมันอยู่ดูดิ ล่วงไปแล้ว เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวชุบก่อนเดี๋ยวค่อยไปยิงช่วยเพื่อน
ตีใหม่อะเธอ อะไร อะไร
โอเคครับโอ้โหแล้วลมแรงจัดทุกคนเสียงลมทุกคนได้ยินปะไม่รู้นะว่าได้ยินหรือเปล่า เสียงลมแรงจริง
ขอบคุณนะ
ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผม โอ้โหแล้วล่วงสองเลย ตรงนั้นมีตู้หรือยังไงอ่ะ
ขอบคุณนะ
อ๋อชุบกันนึกว่ามีตู้ เดี๋ยวไปยิงช่วยเพื่อนก่อนนะ คนอยู่ไหนล่ะ เอ้าหายว่ะไม่มีคนหรือเปล่าหรือว่าหมดแล้วยังไงเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรู ตรงไหนล่ะ กับเบอร์หนึ่งนู่น เฮ้ยดูดิกองศพเกลื่อนเลย
นะ
แล้วไม่มีคนจริงเหรอเนี่ย มีแต่กล่องศพเฮ้ย กล่องศพเกลื่อนเลยว่ะ โคตรเยอะ เฮ้ยแล้วนี่ของดีสไน คือกล่องศพเยอะจัดอะไม่มีคน เหลือยี่สิบแปดคนผมฆ่าได้คนเดียวเอง วิ่งไม่เจอคนนะอยากยิงแต่ไม่ได้ยิงอะไรวะเนี่ย พอไม่อยากยิงทำไมได้ยิงตลอดเลยวะ เพื่อนขอได้ปะเพื่อน โอ้โหเก็บไม่ทัน ได้แค่นี้ไม่เป็นไร เอายานะครับผมโอเคยาใหญ่สักหนึ่งกล่อง ตอนนี้วงโคตรเข้าข้างอ่ะอะดิ ต้องได้แชมป์แล้วปะ วงเข้าข้างจัด วงเข้าข้างจริงน่าจะได้ที่หนึ่งว่ะ เอ้า อุ้ย ไม่ตายด้วย โอ้โห แล้วเพื่อนยิงแค่ไม่กี่เม็ดก็ตาย โอ้โห ผมได้ยิงอย่างนานอ่ะ โอ้โห เสียดายจริง เอ้ย มีตัวอีก มีตีนอีกว่ะ
ปีหนึ่งเพื่อนลงตรงเนี้ยยิงมาเลยยิงมาเลย
ตรงไหนวะ จังหวะนี้แหละได้ไฟละ อ๋อ นั่นไง ล่วงไปดิ ขอคิวบ้างเพื่อน ตัวข้างหน้า
Double kill.
เฮ้ย ไอวอลซ้อนกันเลยว่ะ สวยเพื่อนสวย ลุมมันเลย ลุมมันเลย อย่าไปกลัว เอาให้หมด เอาให้หมด ขอกระสุน เอส เอ็ม จี หน่อยกระสุน เอส เอ็ม จี จะหมดแล้ว อยู่ข้างหน้านะ ตรงไหนล่ะ ข้างหน้านะ
ก็ยิงกันเราเป็นก็ยิงแล้ว
อ๋อ นั่นไง โอ้ย ไม่ตาย ไม่ดาว มึงก็ถือเกิน น่าจะอยู่บ้านหลังนี้แหละ อ้าว อยู่ไหนอ่ะ นึกว่ามันอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้คือสไนสีมงคลเลย
หลอยดิ ดาวไปดิ ขอซ้ำก่อนได้ปะ โอเค
Triple kill.
โอ้เยอะจริงว่ะ แต่น่าจะไหวนะ โอ้ย กระตุก เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย แล้วเพื่อน
โอ้ยโอ้ย
สไนคมจัด
สไนกูยิงถึงหัวร้อยวันพันปีเจียดได้
สไนคมจริง
โอ้ย
นี่ไงพาราเฟลโอ้โห
ยิงหัวไปที่หัวเสยโอ้ลงลงเป็นจากเสื้อไฟฟ้าเลย
เอ้ย เหลือแค่เก้าคนเองเหรอ เฮ้ย ตี้ผมต้องที่หนึ่งแล้วปะ
รู้แล้ว ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว ตรงไหนล่ะเพื่อน
ลากเลย
โอ้ ฝั่งนี้ แล้วอยู่ตรงไหนวะ มาดิ เฮ้ย ลงใหม่ เพิ่งลง มันลงมาหลังเพื่อน เอ้า ทะลุได้ เออ ดาวไป เพื่อนติดโซเนีย
Quadra kill.
โอเค ต้องที่หนึ่งแล้วปะ
ขอบคุณนะ
มาดิ ยิงครบได้ตลอดอ่ะ
ว้าวเก่งเลยคือสไน
โอ้โห เกือบไปแล้ว ประมาทจัดเลยผมเนี่ย ผมประมาทเขาเกิน
เดี๋ยวว่าลิงไหนเนี่ยวันเลย
เฮ้ย เหลือสิบคนแล้วมันชุบกันมาใหม่แน่ อู้นู่นไงบนฟ้า เอาดิ
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้เพื่อนไปไหนมาแล้ว เอา
เอ้า ไม่โดนวะ
มาเลยเพื่อน
เออ กว่าจะโดน ฝั่งนี้ก็มีนะยิงกอซ่ามา
รอรอเรา ยิงมันเลยมันใกล้จะแตกแล้ว
ไหนละ
มันเลยทำใหม่
อ่า
มันไม่มีปืนซ้ายน่ะเพราะว่าศพเราก็ไม่มีปืนซ้าย มีแค่สไนด์อะ
ฝั่งนี้นะ ต้องใจเย็นให้ที่สุดนะทุกคน ไม่งั้นตาย
เลยแค่
นั่นไง สองตัวข้างหน้า นี่ไง เลยด้วย เอ้ย ไม่เลยวะ อุ้ย สองชาร์จ มาดิ เอาไม่ตายด้วย สวยเพื่อน กว่าจะตายตัวนี้ โดนหัวเต็มๆสวย ที่หนึ่งว่ะ แล้วเอาจัดเลยไง เป็นงานจัด ถึงไม่ได้คิวเยอะแต่โคตรมีประโยชน์ แล้วบวกเยอะด้วยไง ตาแรกของวันด้วย นี่ไงหกสิบสอง เฮ้ย บวกเยอะจริง เฮ้ย ระเบิดหนึ่งเก็บไปเก้าคิวเลยว่ะ ผมฆ่าได้แค่หกนะ แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้ฆ่าใครเนื้อผมเอาคลิปนี้มีประมาณนี้ผมจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย